ยุทธจะให้ดูตั๊กแตนตั๊กแตนต่อยกันมันจะมาผลักมันมันมันอยู่ตรงนั้นจู่ๆมันก็วิ่งมาต่อยกันแล้วบ้านสวนก็จับมันมาดูนิ้วแล้วมันก็ซัดกันอยู่นะ
เอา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 นิ่ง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 
อีกตัว รู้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 
นิ่งนิ่งเอามือมานิ่งนิ่ง
ดูนะรู้ โอ้ มาดูมาสู้กันนะ อือหือ ทุกคนเชียร์ตัวขาขาดหรือว่าตัวไม่ขาขาดเชียร์กัน ตัวที่ไม่ขาขาดนะ โอ้โห ใจร้อน ตัวที่ไม่ขาขาดมันเกี่ยวตาตัวที่ ขาขาดเลยนะจริงตัวขาขาดน่าจะสงสารมากกว่าเพราะโดนเกี่ยวตาไปด้วยตอนนั้น
ไหนแม่ดูใกล้ๆสิ
ตัวที่ไม่ขาขาดตอนนี้ขาหัก มันกำลังกินอยู่ มันกำลังกินอยู่
ไม่รู้ภาษานะมึงเนาะไอ้ไอ้เสือนี่
แม่ครับดูดูมันกำลังจะกินกันมันกำลังจะกินกัน นั่น
เป็นไงอ่ะ
จากไม่ขาขาดเป็นขาขาดแล้วนะ นี่ตรงนี้หลุดนะตรงนี้ตรงนี้หลุดขาหัก ปล่อยกันดีกว่าสงสาร หนูหนู
อืม
ใคร ห้า